ก็ ก็จะมารีวิวแฮนด์มิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นแฮนด์เวฟร้อยนะครับ ตรงรุ่นเลยเออยึดน็อตปกติเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ แล้วก็ ตรงนี้ ปกติเลยนี่ปาดออกนะครับ ประมาณ สามสี่ นิ้วเลยเออนี่ รอยปาดนะ ก็ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เพราะว่าลองทำทรงเฉยๆนะครับ ว่าทรงมันจะคือไหมเออก็ใครที่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ บวกหนึ่งมาเลยเออทรงนี้
ยี่สิบที่ถุงเยอะแบบจูใจไปเลยนุ่มบุกซี่ที่ทางเอาเขาตรงเนี้ยทางบางแบบยิบขอมาสองหน้าเฮ้ยหนุ่มในฟังมันกันตั้งแต่ขึ้นหมดจะลงเนื้อ หายใจอย่างคนติดมาแต่อีที่ฟ้าที่เศร้ากับเบื่อ
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องHALAHZนะครับ วันนี้ก็ ก็จะมารีวิวแฮนด์มิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นแฮนด์เวฟร้อยนะครับ ตรงรุ่นเลยเออยึดน็อตปกติเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ แล้วก็ ตรงนี้ ปกติเลย ยึดหน้ากากเดิมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เผื่อใครอยากทำตามนะครับ ก็จะมารีวิวกันเลย อันนี้ก็เป็น แฮนด์มิเนียม อันนี้เป็นแฮนด์ทรงเตี้ยนะครับ ของเวฟร้อยนี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ระยะเดิมนะครับ ไม่ได้ปาด แต่ว่าผมมาปาดฝั่งนี้แทนนี่ อันนี้ปาดออกนะครับ ประมาณ สามสี่ นิ้วเลยเออนี่ รอยปาดนะ ก็ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ เพราะว่าลองทำทรงเฉยๆนะครับ ว่าทรงมันจะคือไหมเออก็ใครที่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ บวกหนึ่งมาเลยเออทรงนี้ เดี๋ยวให้ดูทรงเลย นี่ ทรงก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับเรียบร้อยทรงเชงใส่แฮนด์มิเนียมทรงเตี้ยเออโคตรสุด ทุกคนว่าทรงนี้มันคือไหมเออ ทรงนี้คือบวกหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวจะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าทรงนี้มันคือ ถ้าทรงนี้มันคือเดี๋ยวใส่เลยเออ นี่ฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ เนี่ยเฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหมเออ ก็ มารีวิวกันเลยนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ ก็อันนี้ได้มา สามสี่ร้อยเนี่ยครับเออซื้อต่อเขาเจ้ามานะครับ ยึดน็อตตรง ที่มันยึดตรงแผงคอได้ปกติเลยครับ ที่มันแทงขึ้นมาจากแผงคอเออนี่ยึดน็อตได้ปกติ แต่ว่าแฮนด์มันจะเตี้ยกว่าเดิมครับ เนี่ย โคตรเฟี้ยว ฝั่งนี้ก็นี่ยึดปกติเลย หน้ากากก็ใส่ได้ปกติ ลองจัดตามดูนะครับทรงนี้ โคตรเฟี้ยวเออ ก็ นี่ครับหน้ากากปกติเลย นี่ยึดน็อตได้ แล้วก็ อันนี้ก็ยึดได้นะครับ ตัวกลางตัวนี้คือก็อาจจะไม่เห็นก็ขออภัยด้วยครับ นี่ สวยไหมทุกคนทรงนี้ เออ ทรงก็จะประมาณนี้เลย นี่ ท่อไม่ยาวสาวไม่กรีดครับทรงนี้ท่อไม่ยาวสาวไม่กรีดครับทรงเชงเออ ก็จะจัดเป็นท่อย่นและ เดี๋ยวท่อนี้ไปทำเป็นท่อย่นดีครับแต่ว่าใส่เป็น จุกของเวฟร้อยสิบ เออ มันจะคือไหมล่ะ เดี๋ยวต้องลองต้องลองแล้ว นี่มาดูถังน้ำมันตอนนี้ได้ทำเป็นถังอันนี้แหละ โออิชิชาเขียวด้วยเออโคตร limited ครับถังทรงนี้ ถ้าไม่เฟี้ยวจริงทำไม่ได้นะครับถังทรงนี้ นี่ว่าถังเดิมมันก็ ตรงนี้เลย อันนี้ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมตัดจนสายน้ำมันมันเหลือแค่นี้นะครับเออมันโยงไปไม่ถึง ตัวถังเดิม นี่ ทำเหลือแค่นี้แล้วก็ใช้ขวดโออิชิครับนี่ โออิชิกรีนที เออโคตรสุด เดี๋ยวมาต่อที่แฮนด์เลย นี่แฮนด์ เห็นรูตรงนั้นไหม นี่ ยึดได้ปกตินะครับ แล้วก็รูตรงนี้ เห็นไหมล่ะ คือนี่แหละตรงนี้แหละ คือปกติเลยครับยึดใส่ ที่ยึดเดิม นี่ ทรงเฟี้ยวๆเลยทรงนี้ ก็ฝั่งนี้ก็ปาดเหมือนเดิม ปลอกแฮนด์ก็อันเดิม เป็นไงทรงนี้แต่ว่ามันใส่บังแต่ไม่ได้ป่ะเออ ถ้าใส่บังแต่ได้นี่เฟี้ยวเลย จริงนะ ทุกคนว่าไง ทรงนี้ถ้าใส่บังแต่นี่เฟี้ยวเลยเขาเรียกว่าทรง open หรือเปล่าทรงนี้ เออโคตรเฟี้ยว คลิปหน้าก็น่าจะติดเป็นสติกเกอร์แล้ว คลิปนี้ใส่เป็นแฮนด์มิเนียมทำทรงเฉยๆเออ รถ ก็ประมาณ สี่สิบ จี พี เอส นะครับ top speed เออ นี่ เฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหม ผมว่าเฟี้ยวนะทรงนี้ เวลาขับก็จะประมาณนี้เลย ไม่เหมือนแฮนด์ย่นนะครับ ผมว่าอันนี้มันเบากว่าแฮนด์เดิมมากเลยครับแฮนด์เดิมมันน่าจะเกือบเท่าไหร่ปะ โลสองโลเลยแหละอันนี้ก็น่าจะ ครึ่งโลเออโคตรเบาอะ เบาจริงนะครับตรงนี้ ถ้า ทุกคนบวกหนึ่งมาเยอะๆผมก็จะใส่เป็นแฮนด์ตัวนี้เลยครับจะไม่เปลี่ยนเลย จะคือไหมล่ะทรงนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ คลิปหน้าก็ติดสติกเกอร์นะครับอย่าลืมนะเออ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวัยรุ่น ไปนี่แฮนด์เฟี้ยวจริง
สค สคที่แปลว่าซอสเค็ม
สาวผัวเบอร์เอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่ มีอะไรปนิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ